Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans. Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose.
ตาตาตาดูนี่เร็ว
อะไรยาย
แค่ลงทะเบียนก็ได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะ
โหง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แค่ลงชื่อบัญชีธนาคาร ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินหนึ่งหมื่นบาทเลย
ดีเลยยายจะได้ซื้อทองให้หลานด้วย
เรามีออนไลน์ไปด้วย
อืมขอเลขบัญชี แต่ว่าต้องเขียนเลขบัตรประชาชนด้วยนะ
รับฟังไว้สองทางเอ่อสรุปว่าโคศกได้นะโคศกได้ตอนบ่ายโมง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์
อ่าโค ที่ที่การเนี่ยที่การเนี่ยตอนนี้ต้องต้องโทรต้องโทรว่าแคนจะยอมหรือเปล่าให้กล้าโทรเลยไหม
แต่ว่ามันมีค่าชำระค่าธรรมเนียมอ่ะพันหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราจ่ายก็ได้หนึ่งหมื่นบาทเลยนะคุ้ม
เอาเอาพี่การก่อน ใช่ใช่เอาพี่การก่อนเนาะ
คุ้ม
โอน
พี่
โอน
เลยนะ
การช่วงบ่ายบ่ายโมง
เลยโอนเลย
เสร็จแน่พวกโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ก็ผ่านมาสองวันแล้วที่เขาบอกว่าจะโอนตังมา
เงินเข้าหรือยัง
ยังเลยตา
เดี๋ยวเขาก็โอนมาเลยยายรอก่อน นี่ก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว ตังก็ยังไม่ได้โอนค่าธรรมเนียมไปแล้วหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย
เดี๋ยวขอโทรหาลูกก่อนนะตา ฮัลโหลลูก สวัสดี
ว่าไงแม่
สัปดาห์ที่แล้วแม่ได้โอนตังไปแล้วหนึ่งพันห้าร้อยบาท เขาบอกว่าโอนตังไปจะได้หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมตา
ฮะ
แม่ได้กดลิงก์จาก
อืม
เอส เอ็ม เอส เขาบอกว่ากรอกแล้วจะได้ตังค์หนึ่งหมื่นบาท แม่ก็เลยโอนไป แต่เขาบอกว่าต้องโอนค่าธรรมเนียมก่อนหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วก็ได้โอนเงินไปแล้วภายในสองวัน เขาบอกว่าหลังจากที่ได้โอนตังไปแล้วสองวัน จะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท นี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ แต่ยังไม่ได้ตังค์เลยลูก
งั้นแม่ส่งลิงก์ผ่านแชทมานะครับ เดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ
โอเคลูก
เมื่อลูกได้ข้อมูลจากแม่ ลูกจึงได้นำมาตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม โดยเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม ต่อไปกดเลือกเมนูตรวจสอบบัญชีหรือผู้ขาย ซึ่งอยู่บนแถบเมนูหลักของเว็บไซต์ ต่อไปกรอกข้อมูลที่ต้องการตรวจสอบในช่องที่กำหนด กรอกเลขบัญชีหรือเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายที่ต้องการตรวจสอบ กรอกชื่อหรือนามสกุลของผู้ขาย กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้ขาย โดยคุณสามารถกรอกข้อมูลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างพร้อมกัน เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการค้นหา ต่อไปกดปุ่มค้นหาเพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบข้อมูล ต่อไปกดตรวจสอบผลลัพธ์ หากมีประวัติการโกง ระบบจะแสดงรายละเอียด เช่น ชื่อผู้ขาย สินค้า ยอดเงิน และวันที่บันทึกข้อมูลการโกง และนอกจากนี้ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม ยังมีคลิปวิดีโอสอนการใช้งานเพื่อให้คนเข้าใจวิธีการตรวจสอบได้ง่ายขึ้น สามารถเข้าชมได้ที่คลิปสอนใช้เว็บ Blacklist Seller และการตรวจสอบข้อมูลผู้ขายก่อนการโอนเงิน จะช่วยลดความเสี่ยงในการถูกโกง และเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการซื้อขายออนไลน์ของคุณได้
สวัสดีค่ะ มาแจ้งความค่ะดิฉันโดนหลอกค่ะ ขอบคุณครับ
คุณตาได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟัง ทันใดนั้นตำรวจได้บอกคุณตาคุณยายเลยว่า นี่เป็นกระบวนการทำงานของมิจฉาชีพที่กำลังระบาดหนักในตอนนี้เลยครับคุณตาคุณยาย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวทางเราจะรวบรวมหลักฐานเข้าไปจับกุมผู้ต้องหา และนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ครับ การที่มิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส ก่อกวนเหยื่อ ทำให้มีความผิดในพรบมาตรา สิบเอ็ด ส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่น ส่งโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มา โทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท และการให้ข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้เหยื่อหลงเชื่อและได้รับความเสียหายทางทรัพย์สิน สอดคล้องกับพรบมาตรา สิบเอ็ด นำข้อมูลที่ผิดพรบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
งั้นบันทึกประจำวันก่อนนะครับ ได้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อืมอ่าเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ไปไปไปยายยาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวคุณตำรวจจะจัดการให้
เฮ้ยนิ่งๆลุกขึ้น